สวัสดีครับ ผมต้องสายบันเทิง มาประกอบรถกันดีกว่า สิ่งที่เขามีมาให้ก็คือ ล้อ บอดี้ มอเตอร์ อุปกรณ์ต่างๆ สติกเกอร์ ยาง โครง MA AR ประกอบมาแล้ว FMA ประกอบมาแล้ว ประกอบ MA มั่ง ยากมันจะขนาดไหน นี่ก็เป็นฝาครอบมอเตอร์เฟือง นี่ก็เป็นสติกเกอร์บอดี้ นี่ก็เครื่องมือ เอ้ย คู่มือ เป็นอย่างนี้แหละ อีกข้างจับมือถือถ่ายรูป อีกข้างถ่าย อีกข้างจับ โคตรอนาถ ทำอะไรก็ไม่ถนัด มาประกอบเลยดีกว่า เวลาประกอบเสร็จนานก็ตัดไปแป๊บ ครึ่งทาง เป็นรูปเป็นร่าง เสร็จแล้ว เปิดสวิตช์ดูสิ ติดหรือเปล่า ติดนะครับ ไป ลองรถสักสามรอบ ขอโทษด้วยครับ เสียงมันหาย